เป็นร้านขายดีอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นลักษณะเส้นเส้นที่เขาใส่ปลาเนี่ยเส้นปลาครับน่ากินเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย สามร้อสิบห้าบาทครับเส้นไปช่อนครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูสักเส้นหนึ่งแล้วกันเอ่อเอาหมดเอาหมดหมดเจ๊เจ๊เอ้ยเอาหมดนี่หมดนี่หมดนี่หมดงค้งโคงก๊า Ờ, à, nó 1 thì một Ờ. Nhanh thôi. Nhanh mà cũng phải đặt quay phim nữa. Chụp hình nữa. Đừng quay cái nồi bánh canh á. Chắc không đó, ăn đâu. Không ăn mà. Nè, nè, à, à đó. thôi. em chút xíu. Nãy giờ đứng vòng hoài đó. Yeah. Uống thuốc kiếm là vậy đó Rồi lắm rồi có đừng, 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 đừng. Được thậm, không có Năm Nó ăn ờ, Mua 6 à. được Chỉ còn cái 6 ngàn mua thiếu Rồi lúc coi năm Bộ có năm ngoái rồi tới ông rồi Bộ muốn vậy Tây Hạ sớm có gì Không sen phải sao บน่ตีไปนาวนิดนึงครับอลิกนิดหนึ่ง โอ้อร่อยครับง้อน้ครับมันจะออกรสหวานหวานครับที่แรกจะเจดชื่อแต่รสชาติดีครับหวานอร่อยอย่ากยหยังไงนี่ครับแล้วเนื้อเนื้อปลาชอดเป็นเนื้ออังนี้เลยฮะัด ม,มีกองเทียบจ๊เอ <laughs> ๋

ปลาเพิ่มเลยอร่อยเราเยอะปลาปล้บ่ปลาอะไรเยอะอันนี้เลยอะสองจุดนะโอ้รวมกันที่รวมปลาก็ไม่มีดาถูกดาออกแผร้อนให้ครับไม่เป็นไรครับ

我不会讲。 ไอเส้นพวกนี้ผมว่าไม่ค่อยรอ,อร่อยเท่าไหร่